สวัสดีครับ ในบทนี้ก็จะเป็นในส่วนของการ config นะครับฐานข้อมูล ก็คือการ ตั้งค่านะครับ การติดต่อฐานข้อมูลนะครับเพื่อให้ฐานข้อมูลเชื่อมต่อกับโปรแกรมเราได้นะครับ ครับก่อนอื่นเลยให้เราไปที่ NetBeans นะครับ ไปที่โฟลเดอร์ที่มีชื่อว่า app แล้วก็ config แล้วก็ database นะครับ ให้เรา scroll scroll ลงมานะครับ เลื่อนลงมา แล้วท่านก็จะเจอคลาสที่ชื่อว่า database underscore config ตัวโตๆนะครับ แล้วก็หาคำว่า var default นะครับ ตัวนี้คือจะเป็นตัวที่เป็นค่าเริ่มต้นเลยนะครับ ก็ของผมก็ใช้ MySQL host ผมก็ใช้ localhost ตอนนี้ผมพิมพ์เป็น localhost นะครับ login root นะครับ password หนึ่งสามสี่ฐานข้อมูลของผมสร้างไว้แล้วนะครับ ชื่อ test underscore db ถ้าไหนยังไม่สร้างก็รีบสร้างนะครับ แล้วก็ encoding นะครับ เป็น ยู ที เอฟ แปด นะครับ ครับทีนี้อยากรู้ว่าอ่ามันถ้ามันใช้ได้มันจะเป็นยังไงนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ครับ อ่าก็จะเป็นเขียวแล้วก็จะขึ้นว่า cake is able to connect นะครับ แล้วถ้าเกิดฐานข้อมูลนี้มันมีจริงหรือเปล่า พิมพ์มั่วๆซิถ้ามันยังอย่ายังเป็นถ้ามันยังบอกว่าเป็น con ยังมันยัง connect อยู่เนี่ยแสดงว่าโปรแกรมเพี้ยนนะครับผมจะ refresh อ่าแสดงว่าโปรแกรมนี้ใช้ได้นะครับ เค้กนี้ใช้ได้ มันตรวจสอบจริงนะครับ มีการ connect จริงๆ ถ้ามั่วก็ไม่ได้ connect ไม่ได้นะครับ ครับ ก็จะเป็นสีเขียวแล้ว คราวในบทนี้ก็จะบอกในเรื่องของการ config การเชื่อมต่อทางข้อมูลให้ได้ซะก่อนนะครับ ก็ขอจบการนำเสนอเท่านี้ครับ